สวัสดีค่ะ ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom ที่จะมาช่วยเกาในจุดที่ทุกคนสงสัยให้หายคันค่ะ Zoom ฉันคังยุนจี พิธีกรค่ะ ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างคะ ถึงแม้จะเป็นช่วงวิกฤตโควิด แต่ฉันได้รับประโยชน์จาก Good Morning ATOMY มาก ๆ เลยค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ ขอให้ทุกคนทำเป้าหมายของปีให้สำเร็จในเดือนสุดท้าย แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีความหมายค่ะ และครั้งนี้เราก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ พบกับประตูสู่ความสำเร็จ Royal Master จองด็อกมุนและ Royal Master ชินจองอิม ดีว่าแห่งอะโทมี่ เรามาพบกับชั่วโมงคำถามคำตอบกันเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
또 만났네 또 만났어.
โอ้รู้สึกสนิทสนมมากเลยค่ะ วันนี้ฉันคิดว่าน่าจะตอบคำถามได้สบายๆมากขึ้นค่ะ
ครับ ผมรู้สึกขอบคุณมากครับที่ได้พบกับอะโทมี่รักทุกคนนะครับ
ค่ะ รักทุกคนนะคะ <laughs> ไขข้อสงสัยผ่าน
ซูม
Zoom คำถามแรกค่ะ ฉันขับรถไม่เป็น ต้องใช้รถขนส่งสาธารณะไปเจอผู้บริโภคค่ะ ต้องแบกสินค้าไปมาก็ลำบากค่ะ จะทำยังไงดีคะ ได้รับคำถามแบบนี้มาค่ะ ก่อนอื่นเลย ถ้าเราเป็นนักธุรกิจอะโทมี่เราก็ต้องพกสินค้า แต่ถ้าพกไปเยอะก็มีหลายคนบอกนะคะว่าปวดบ่าค่ะ ฉันก็เลยจะบอกว่ารอให้ได้ค่าคอมเพิ่มสักหน่อยแล้วก็ซื้อรถมือสองมาใช้ เราไม่ได้ไปที่ไกลๆไงคะ ถ้าเราต้องไปหา partner ที่อยู่ไกล อาจจะมีคนที่ประสบความสำเร็จโดยใช้รถสาธารณะ แต่ว่าเวลามันต่างกันมากค่ะ ฉันก็เลยบอกให้เขามีรถ แต่ partner คนหนึ่งของฉัน พอบอกให้เขาขับรถเท่านั้น เขาบอกว่าไม่อยากมองหน้าฉันเลยค่ะ
เฮ้ยเหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้เขาพูดกับฉันว่าขอบคุณมาก เหมือนเขาได้เจอโลกใบใหม่เลยค่ะ ฉันเองก็ทำธุรกิจโดยไม่มีรถ 6 เดือน แค่จะเอาครีมกันแดดอันเดียวไปส่งก็หมดวันแล้ว ต้องมีรถ เราจะได้ทำธุรกิจได้กว้างขึ้น เราก็จะได้เจอผู้บริโภคได้เยอะขึ้นก็จะทำให้ธุรกิจไปได้เร็วขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ใช่
อย่าเอาพลังกายกับความตั้งใจของเราไปใช้กับการส่งสินค้า แต่ฉันคิดว่าเอาไปใช้กับการทำธุรกิจจะดีกว่ามากค่ะ ค่ะ แล้ว Royal Master จองด็อกมุนล่ะคะ
การที่เราไปเจอผู้บริโภค รูปลักษณ์ภายนอกของเราเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ผมคิดว่าควรจะเลี่ยงการพกสินค้าเยอะๆนะครับ เอาเฉพาะสินค้าที่จำเป็นกับผู้บริโภคคนนั้น เอาสินค้าที่เขาจะได้แค่ 1-2 อย่าง แต่งตัวให้ดีพูดให้เหมาะสม ให้ข้อมูล ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเราตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่เราก็จะได้เป็น Sales Master Diamond Sharon เราก็จะมีรายได้ ตอนนั้นผมคิดว่าก็ค่อยซื้อรถก็ได้นะครับ
ค่ะ มีคำตอบที่หลากหลายเลยนะคะ อะโทมี่เป็นแผนการตลาดไบนารี่2สาย ถ้าเอาคนมาสมัครแต่ฝั่งขาอ่อนก็จะทำให้พลาดการพาคนไปสมัครฝั่งขาแข็งค่ะ คำถามอยากถามว่าควรทำยังไงดีคะ Imperial Lee Dok อูเคยบอกไว้ว่าถ้าทำแต่ฝั่งขาอ่อนต่อไปก็จะเกิดปัญหา ตอนที่จะขึ้นตำแหน่งใหญ่จะเจอปัญหาเพราะฝั่งขาแข็ง ได้ยินท่านพูดแบบนี้บ่อยมากค่ะ แต่พอลองทำธุรกิจมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ เราก็เลยจะบอก partner ว่าให้เอา 2-3 คนมาสมัครฝั่งขาแข็งก่อน แล้วค่อยให้สมัครฝั่งขาอ่อนค่ะ แล้วพอผ่านไปฝั่งขาแข็งกับขาอ่อนก็จะสลับกัน ก็มีคนที่พูดว่าอุ้ยตายแล้วดีจังที่ตอนนั้นสมัครฝั่งนี้ค่ะ ฉันก็จะพูดว่าให้เอาคนรู้จักของเรามาสมัครฝั่งสายแข็งก่อนแล้วค่อยทำขาอ่อนค่ะ ก็คือต้องบริหารฝั่งขาแข็งก่อนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะตอนเราจะขึ้นตำแหน่งใหญ่ ถ้าเรามัวแต่ดูฝั่งขาอ่อน เราอาจจะโดนฝั่งขาแข็งเกลียดได้ค่ะ เราก็เลยต้องมีคนรู้จักของเราอยู่ในฝั่งขาแข็งด้วยค่ะ ต้องดูภาพใหญ่แล้วทำล่วงหน้า มองให้ไกล มองให้ไกลค่ะ แล้ว Royal Master จองด็อกมุนล่ะคะ
เราเป็น binary ก็ต้องทำทั้งสองสายสิครับ ผมคิดว่าอาจจะมีสปอนเซอร์ช่วยทำให้ข้างหนึ่งจนข้างนั้นเป็นขาแข็งได้ครับ ในมุมของเรานั้นเป็นขาแข็ง แต่สำหรับสปอนเซอร์ข้างบนของเราทั้งสองฝั่งก็เป็นขาอ่อนหมดครับ ผมเลยคิดว่าเราต้องใส่ใจทั้งสองสายครับ ท่านที่ถามนี่เน้นถามไปในเรื่องการสมัครสมาชิก แต่ถ้าเราทำธุรกิจโดยเน้นไปที่การสมัครสมาชิก มันจะลำบากครับ ก็อยากให้ทำธุรกิจโดยเน้นไปที่การบริหาร สร้างมนุษยสัมพันธ์ไม่ใช่เน้นไปที่การสมัคร ถ้าเราสร้างสัมพันธ์กับคนหนึ่งได้ เราจะได้คนจำนวนมากจากคนนั้น ผมเลยอยากให้เน้นไปที่การบริหารครับ
การบริหารเราต้องบริหารขาแข็งกับขาอ่อนในอัตราส่วนยังไงดีคะ
ครับ ครับ อัตราส่วนก็ขาแข็งก็ควรทำสัก 30% นะครับ แล้วส่วนขาอ่อนก็ 70% ก็ต้องทำแบบนี้ครับ
ก็ต้องให้สมดุลกัน
ครับต้องให้สมดุลครับ
สำหรับคำถามต่อไปจะเชิญเจ้าของคำถามมาถามเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคิมจูฮีทำธุรกิจที่ศูนย์อิลซันนูรีค่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้พบนะคะ ไม่ทราบว่ามีอะไรสงสัยถึงมาในวันนี้คะ ฉันอยากพูดกับสามีว่าอยากทำธุรกิจอะโทมี่ แต่เขามองขายตรงไม่ดีมากๆ ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีค่ะ อ๋อ งั้นตอนนี้สามีก็ไม่รู้ว่าคุณทำธุรกิจอะโทมี่อยู่เหรอคะ เขาใช้สินค้าอยู่ เขาไม่ได้มองอะโทมี่ไม่ดีหรอกค่ะ แต่ว่าเขามองขายตรงไม่ดีค่ะ อ๋อ มองขายตรงไม่ดี เขามองไม่ดี เท่าที่ฉันรู้สามีของ Royal Master ชินจองอิมก็คัดค้านตอนแรกๆนี่คะ พูดกับเขายังไงเหรอคะ ฉันเองก็พูดไปเลยค่ะว่าอยากทำ ตอนแรกสามีก็คัดค้านแบบเบาๆว่าไม่อยากให้ทำ แต่ คัดค้านไปฉันก็ทำต่อ ความคัดค้านเขาก็เลยแรงขึ้นค่ะ แต่ว่าฉันก็ตั้งใจว่ายังไงก็จะไม่ยอมแพ้สามีเด็ดขาดเลยค่ะสำหรับเจ้าของคำถามฉันคิดว่าอยากให้ลองคุยกับสามีดู แล้วดูปฏิกิริยาเขาก่อน ถ้าเขาออกมาแรงมาก เราก็ถอยไปก่อน รอให้อารมณ์ดีแล้วค่อยคุย หรือถ้าสามีมีปฏิกิริยาเฉยๆ เราก็บอกไปเลยที่รัก ฉันไม่ได้อยากทำเพราะตัวเองนะ แต่ฉันทำเพื่อคุณและครอบครัวเรา ถ้าพูดโน้มน้าวเขาแบบนี้ต่อเนื่อง ถ้าสักวันหนึ่งเราได้เงินนะคะ สามีก็จะยอมเองนั่นแหละค่ะ
ผมคิดว่าที่เขาคัดค้านเพราะเขาใกล้ชิดกับเราแล้วก็รักเรานะครับ ถ้าคู่ไหนจะหย่ากันก็คงจะไม่คัดค้านหรอกครับ ผมคิดว่าเราเจออะโทมี่ที่สุดยอดแล้ว และต้อง recruit คนในบ้านเราด้วยครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องแนะนำสินค้า เอาสินค้าที่เหมาะกับสามีไปแนะนำเปลี่ยนมุมมองของเขา แล้วก็พูดเรื่องเหตุผลที่ต้องทำอะโทมี่ไปซ้ำๆครับจำไว้นะครับ พลังของการทำซ้ำ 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 นี่ใหญ่มากนะครับ ตอนผมเรียนประถม ผมต้องท่องจำบทท่องการศึกษาของประชาชนครับ มันยาวและเนื้อหาหนักต้องท่องวันละ2รอบนะครับ พอท่องไป3ปี มันก็จำได้ครับ ผมก็เลยคิดว่าเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราพูดเหตุผลที่เราต้องทำอะโทมี่กับสามีไปเรื่อยๆ สามีก็น่าจะยอมแพ้ครับ แล้วเขาก็จะทำความรู้จักอะโทมี่ครับ
เคยพูดครั้งหนึ่งเมื่อก่อนค่ะ แต่ว่าเขาโกรธมาก แล้วก็บอกว่าไม่ต้องพูดเลย หลังจากนั้นพอนึกถึงตอนเขาโกรธก็เลยไม่กล้าพูดเลยละค่ะอ๋อเรื่องนี้ Royal Master ชินจองอิมเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันใช่ไหมล่ะคะสามีฉันพูดว่าถ้าไปสัมมนาจะฆ่าค่ะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ฉันคิดว่าแหมจะฆ่าฉันเหรอ แต่ว่าพอไปงานสัมมนาเสร็จก็ไปร้านปลาดิบของสามี เขาบอกว่าจะแล่ฉันค่ะ ตอนนั้นมันน่ากลัวมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ฆ่าฉันค่ะ ฉันเองตอนทำอะโทมี่ก็ไม่ได้โอเคตั้งแต่ครั้งแรกหรอกค่ะ พอฟังไปเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนใจค่ะ โดยเฉพาะสามีเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เราห้ามเจอ แต่เป็นคนที่เจอที่บ้านทุกวันค่ะ เราโน้มน้าวเขาได้ง่ายแค่ไหนคะ พูดบ่อยๆเลยนะคะ Royal Master ชินจองอิมตอนนี้ก็ทำธุรกิจเป็นรหัสคู่ได้ดีมากๆ คิดว่าเป็นแบบอย่างได้เลยค่ะ ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คำถามต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่าง partner กับสปอนเซอร์มันยากมากเลยค่ะ คำถามก็คือ ถ้าเราไม่พอใจสปอนเซอร์เราต้องทำยังไงคะ
จริงๆ แล้วสปอนเซอร์กับ partner ไม่ได้อยู่กันแบบใครเหนือกว่าต่ำกว่านะครับ ถ้าดูให้ดีเราไม่ได้เป็นคนเลือกเข้ามาด้วยซ้ำ ผมคิดว่าการที่เข้ากันไม่ได้นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ขนาดสามีภรรยายังมีส่วนเข้ากันไม่ได้เลย คนเรามีข้อดีข้อเสียให้เรามองข้อดีของสปอนเซอร์นะครับ ผมคิดว่าทำธุรกิจโดยที่ไม่ต้องเครียดก็ดีนะครับ แน่นอนว่าการทำธุรกิจอะโทมี่ผมคิดว่าควรได้รับความเครียดในระดับที่เหมาะสมครับ มันทำให้เราตื่นเต้น ซึ่งผมคิดว่าดีครับ
พอฉันได้ลองทำธุรกิจดู ฉันเองก็ไม่ถูกใจสปอนเซอร์เหมือนกันค่ะ และฉันก็เอาความไม่พอใจตรงนั้นแสดงออกมาค่ะ พอทำแบบนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ดีกับทั้งตัวฉัน ทั้งสปอนเซอร์ ทั้ง partner เลยค่ะ แต่พอลองคิดย้อนไปดูตอนนั้นฉันทำไปเพราะไม่รู้จักอะโทมี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเกิดความรู้สึกว่าฉันไม่ถูกใจสปอนเซอร์เลย แทนที่จะแสดงความไม่พอใจออกไป ให้เราคิดว่าเราอย่าเป็นสปอนเซอร์แบบนั้น และให้คิดว่าให้เริ่มตั้งแต่ตัวเราที่จะทำให้ดีค่ะ จริงๆ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราก็คือความสัมพันธ์ค่ะ ในความสัมพันธ์นั้นแทนที่เราจะเปิดปากพูดความไม่พอใจของเราออกไป ถ้าเราอดทนเงียบๆ ก็จะมีวันที่ partner รู้ใจเรา สปอนเซอร์รู้ใจเราค่ะ ตอนนั้นที่ฉันพูดไปฉันก็ขอโทษสปอนเซอร์ด้วยนะคะ <laughs> ก็จะมีวันที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ
อา
ก็จนกว่าจะถึงวันนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มี partner ที่ถูกใจกันทำธุรกิจด้วยกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปฟังอะไรมา จู่ๆก็ย้ายไปทำบริษัทอื่นค่ะ รู้สึกเสียใจมาก ไม่ทราบว่าเคยเจอเรื่องแบบนี้ไหมคะคำถามก็คือฉันควรจะรั้งเขาไว้ไหมคะ ฉันเองก็เคยเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ ฉันตั้งใจทำธุรกิจกับ partner ด้วยกัน 10 เดือนค่ะ เขาเกือบจะเป็น auto sales อยู่แล้ว แต่ดันย้ายไปบริษัทอื่นค่ะอุ้ยเสียดายมากเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ ฉันอุตส่าห์ลงไปช่วยตั้งเยอะ ทำไมปาทิ้งไปได้ล่ะ ฉันห้ามเขาไว้ค่ะ แต่รู้ไหมคะ คนที่จะไปห้ามยังไงเขาก็ไปอยู่ดีค่ะ แต่พอฉันโมโหใส่เขา เธอทำแบบนี้ได้ยังไง พา partner ของฉันไปได้ยังไง เขาเลิกทำเครือข่ายอื่น แล้วเขาก็ไปทำงานอื่นค่ะ เขากลับมาทำอะโทมี่ไม่ได้ค่ะ หลังจากนั้นเวลาเจอเรื่องแบบนี้ ฉันทำยังไงคะ ถ้าอยากไปจริงๆ ก็ลองไปเลย ไปลองเจอประสบการณ์ดู ถ้าไปแล้วเป็นผู้ประสบความสำเร็จก็คงจะดี แต่ถ้าไม่สำเร็จ ฉันก็จะรอเธออยู่ตรงนี้ด้วยใจที่หวังดีนะ เพราะงั้นต้องกลับมานะ ฉันพูดแบบนี้ค่ะ ฉันก็ปล่อยเขาไปแบบสบายใจแล้วก็รอเขากลับมาค่ะ อ๋อเหรอคะ ก็มีคนกลับมาจริงๆนะคะ ก็ถ้ารู้สึกผิดมากเขาก็จะไม่กลับมาก็เลยเปิดช่องไว้แล้ว
อืม เออใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
Royal Master จองด็อกมุน ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ทำยังไงคะ
ผมเองก็เคยเจอครับ <laughs> ถ้าเขาบอกว่าจะไปทำบริษัทอื่น ผมคิดว่าเราต้องรั้งเขาไว้ครับ ผมคิดว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดกับคนครับ แน่นอนว่าเขาจะคิดว่าบริษัทที่เขาจะไปยังไงก็ดีกว่าอะโทมี่เขาถึงเลือกไปครับ ผมเอาเรื่องของผมมาพูดนะครับ เมื่อก่อนผมเคยทำบริษัทอื่น แล้วก็มาเลือกอะโทมี่ครับ ผมจะพูดว่าทำไมถึงเลือกอะโทมี่แล้วประวัติศาสตร์ขายตรงของเกาหลีเป็นยังไง และสุดท้าย ผมก็จะไม่ได้พูดว่าบริษัทนั้นไม่ดี ผิดทำไม่ดีไม่ใช่แบบนั้น แต่พอดูแล้วสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้ บริษัทที่ไม่เหมือนอะโทมี่สุดท้ายเขาก็ปิดตัวลง ผมก็พูดแบบนี้แล้วโน้มน้าวเขาครับ ผมทำให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าออกไปหนึ่งคนไม่ได้ไปคนเดียว พอเขาไป เขาก็อาจจะพาคนอื่นไปด้วย ผมเลยต้องรั้งไว้ให้ได้ดีที่สุดครับ
ธุรกิจอะโทมี่จะต้องมีเรียนทั้งสมอง เรียนทั้งใจ เรียนทั้งร่างกายพร้อมกัน แต่รู้สึกกังวลเพราะว่ามีนักธุรกิจบางคนเอาแต่เรียนทางสมองค่ะ เราควรแนะนำเขายังไงดีคะ ฉันก็จะวาดรูปให้เขาดูค่ะ วาดให้หัวใหญ่ขนาดนี้เลย แล้ววาดแขนขาให้เล็กมากๆ แล้วบอกให้เขาลองจินตนาการว่าเดินยังไง หัวใหญ่ก็จะล้มค่ะ ไม่สมส่วนนะคะค่ะ การเรียนว่ายน้ำก็เหมือนกัน แค่ครูสอนว่าว่ายน้ำแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะว่ายได้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับเราที่ต้องฝึกว่ายน้ำ ธุรกิจอะโทมี่ก็เลยจำเป็นต้องมีการเรียนรู้ของร่างกายค่ะ แต่คนที่เรียนทางสมอง เรียนด้วยร่างกายไม่ค่อยเก่ง ก็จะมีคนที่เขาจะกลัวการออกไปข้างนอกด้วยค่ะ ก็ต้องมัดรวมกับสปอนเซอร์2 ต่อ 1 หรือมัด1 ต่อ 1 ถ้าไปคนเดียวเขาก็อาจจะกลัวไม่กล้าออกไป ถ้าไปด้วยกันแล้วโดนปฏิเสธ ความเสียใจที่ถูกปฏิเสธจะลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ แต่ถ้าได้ความดีใจก็จะเพิ่มเป็น2เท่าค่ะ ฉันเป็น Royal Master ก็จริง แต่ก็ยังพูดว่าเดี๋ยวไปด้วยอยู่เลยค่ะ ถ้าทำได้สำเร็จครั้งเดียวมันก็จะกลายเป็นนิสัย แล้วเขาจะสนุกเขาก็จะได้เรียนรู้ด้วยร่างกายค่ะ
ในธุรกิจอะโทมี่การรู้เยอะเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่เราต้องมีใจที่อบอุ่นและต้องวิ่งหน้างานครับ ถ้าดูจากคนที่ประสบความสำเร็จในอะโทมี่ทุกคนแล้ว จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่วิ่งหน้างานครับ การเรียนด้วยสมองเป็นการเรียนเพื่อที่จะไปวิ่งหน้างานครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ถ้าดูแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะทำแบบนี้เยอะครับ เอาแต่เรียนไม่ออกไปหน้างาน ถ้าจากประสบการณ์ผมจะพาออกไปด้วยกันเลยครับ ไปเจอผู้บริโภคส่งต่อสินค้าทำให้เขาเห็นของจริงครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการขายตรงจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค เรากระจายสินค้าในตรงกลางนั้นและสร้างผลกำไรครับ เราเลยต้องวิ่งที่หน้างาน ผมก็พูดแบบนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สปอนเซอร์ไม่สามารถทำแทนให้ได้ เราต้องทำด้วยตัวเอง ถ้าสปอนเซอร์ทำให้เห็น เขาก็จะวิ่งหน้างานเองครับ
สปอนเซอร์ช่วยได้แต่เราต้องทำเอง
ครับ ครับครับ
เราได้ฟังคำตอบจาก Royal Master ชินจองอิมและ Royal Master จองด็อกมุนมาแล้วนะคะ ก่อนจะจบมีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะ ฉันอยากพูดแบบนี้กับทุกคนค่ะ เรามาเป็นปลาหมึกที่เกาะติดความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกันนานๆค่ะ เย้ <laughs>
เราเป็นคนโชคดีที่ได้พบกับอะโทมี่ครับ เรามาพบกันอีกครั้งปีหน้าแบบมีพลังกันนะครับ
ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom ของเราก็จะพบกันอีกในปีหน้านะคะ Zoom ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ